นะครับ อันนี้ก็
ใส่ดินปลูกเรียบร้อยแล้ว
เตรียมดินเตรียมดินเรียบร้อยแล้วครับผม
ใส่ดินปลูกนะคะอันนี้เป็นแค่ดินปลูกนะคะแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำนะคะน้ำธรรมดาสะอาดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็โรยเมล็ดผักบุ้งของเรานะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ ให้ทั่วนะคะ
ว้าว เก็บเก็บเก็บ อันนี้ก็จะทดลองปลูกนะครับห้านะครับห้า ห้าหลุมนะครับห้าหลุมโดยใช้
ขวดน้ำห้าขวด
ขวดน้ำห้าขวดนะครับ แล้วก็อีกขวดนึงนะครับ เราก็ใช้ธรรมดานะครับผมที่ไม่ได้ผสมไม่ได้ใช้ในส่วนของV-Plantaในการแช่ นะครับ ซึ่งแตกต่างกันตั้งแต่ในส่วนของการแช่เมล็ดนะครับ ใช้พอใช้เราแช่ไว้แล้วก็เอาผ้าห่อไว้เริ่มงอกแล้วครับ เพราะว่าตัว V-Planta เองก็เป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารพืชอยู่แล้วครับผม นะครับ อันนี้เราจะทำเพื่อให้เพื่อนๆเรานะครับ ที่ไม่มีพื้นที่นะครับ พื้นที่น้อยนะครับ ในการที่จะปลูกผัก
ทดลอง ทดลองไปปลูกกันได้
อ่า ทดลองไปปลูกกันได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับก็ปลูกนี้นะครับ เราจะใส่นะครับ ธรรมดา อันนี้เราก็จะทำอันนี้ก็จะปลูกบนอาคารนะครับ ของเราก็จะเป็นอาคารนะครับ
แล้วก็
ที่ไม่มีพื้นที่เหมือนกัน
อันนี้ก็คือที่เรามาร์กดาวไว้นะคะแบบนี้นะคะก็คือเป็นแช่ด้วยน้ำธรรมดานะคะ
อ่าอันนี้มาร์ค โอเค ครับผม
แล้วก็จะใช้ ที่เราแช่ไว้ในน้ำธรรมดานะคะ โรย ดูว่าเขาจะงอกเยอะขนาดไหน นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินปลูกโรยปิดหน้าแล้วก็รดน้ำก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม นี่คือจบขั้นตอนในการปลูก
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมาติดตามผลกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค
เราก็จะเอาดินปลูกนะคะโรยโรยแล้วก็รดน้ำให้เปียกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมารดน้ำเช้าเย็นนะคะ
อันนี้
รดที่ ขวดนี้ด้านหน้านะคะ
ครับ หลังจากนั้นพอโผล่ขึ้นมาก็สิบห้าวันก็เดี๋ยวใช้วีแพนต้า
ในช่วงนี้เอาไว้ในร่มก่อนสิบวันค่ะ
สามวัน สิบวันนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
ติดตาม
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม